สรุป ห้า เทรนด์การตลาดออนไลน์ปี สองพันยี่สิบห้า อยากปังต้องฟังด่วน บอกเลยว่าถึงคุณจะเป็นแบรนด์เล็ก เอส เอ็ม อี หรือว่าเป็นแบรนด์ใหญ่ฟังแล้วเนี่ยเอาไปใช้ได้อย่างแน่นอนค่ะ แล้ววันนี้โซอี้นะคะ เอาทั้งวิธีคิดวิธีทำแล้วก็ insight ที่น่าสนใจมาฝากเพียบเลยค่ะ เดี๋ยวไปทวนกันหน่อยนะคะว่าปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยมีเทรนด์อะไรที่มาแรงบ้างนะคะแน่นอนหนีไม่พ้น Short Video Marketing สังเกตง่ายๆนะคะ หลายๆแพลตฟอร์มเนี่ยเปิดฟีเจอร์นี้ออกมาค่ะ ไม่ว่าจะเป็น TikTok เนาะที่เป็นเจ้ากระแสมาแรงก่อนใครนะคะ YouTube Short หรือ ไลน์ นะคะก็เปลี่ยนจาก Timeline เป็น Voom นะคะ รวมถึง Shopee ก็ทำคลิปสั้นเอาไว้ให้คนติดตะกร้าออกมาด้วยค่ะ ต้องลองไปทำ Short ดูนะคะกำลังดันเลยค่ะ ยอดวิวของคุณอาจจะดีขึ้นนะคะ หรืออย่างเทรนด์ Affiliate Marketing นะคะ ก็ทำให้ Creator สายติดตะกร้าสร้างฐานะเป็นเศรษฐีไปหลายคนเลยค่ะ และล่าสุดค่ะโซอี้มีข่าวใหม่มาฝากนั่นคือ YouTube Tag Product ค่ะ คือ YouTube สามารถติดตะกร้ารับค่าคอมได้แล้วนะคะทุกคน ใครยังไม่ได้อัปเดตเรื่องนี้รีบด่วนเลยค่ะ อีกเทรนด์หนึ่งที่ควรโฟกัสนะคะในปี สองพันยี่สิบสี่ นั่นคือ value gap ค่ะ ควรใส่ใจเรื่องนี้มากขึ้น เพราะลูกค้าเนี่ยมีความหลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง background ความสนใจแล้วก็ mindset เพราะการตลาดสมัยนี้นะคะ จะต้องระบุแบบเป็น personalize เลยว่าในผู้สูงวัยควรจะใส่ใจเรื่องอะไรบ้าง ในเด็กควรจะเป็นยังไงบ้าง หรือวัยรุ่นจะต้องเป็นยังไงบ้าง ฉะนั้นเราไม่ควรดูเรื่องวัยเพียงอย่างเดียวนะคะ ควรเจาะไปถึงเรื่อง passion เรื่อง mindset ของเขาหรือพฤติกรรมแล้วก็ interest ของเขาว่าเป็นยังไงด้วยค่ะ ส่วนเทรนด์การตลาดของปี สองพันยี่สิบห้า ที่อยากให้หลายคนโฟกัสไปดูทีละข้อเลยค่ะ หนึ่ง เทรนด์ของโครงสร้างประชากรที่จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป อันนี้เรียกว่าเป็น megatrend ของทั่วโลก เพราะฉะนั้นแบรนด์ไหนที่ตามเทรนด์นี้ได้มีแนวโน้มที่จะปังสูงค่ะ แต่ถ้าเกิดแบรนด์ไหนบอกจะสวนเทรนด์ก็ไม่ผิดนะคะ แต่ถ้าไม่เจ๋งจริงคุณอาจจะไม่รอด เพราะปัจจุบันนะคะประชากรไทย เจ็ดสิบเอ็ดจุดหก ล้านคนเนี่ยเขาบอกมีอายุเฉลี่ยอยู่ที่ สี่สิบจุดหนึ่ง ปีค่ะ และคาดการณ์ว่าโครงสร้างประชากรสูงอายุเนี่ยจะมากขึ้นเรื่อยๆ ใครที่ดูคลิปของโซอี้อยู่ คอมเมนต์มาบอกหน่อยว่าคุณอายุเท่าไหร่กันแล้วคะ และจากข้อมูลยังบอกอีกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของประชากรไทยเป็นกลุ่ม Silver Generation ในปี สองพันยี่สิบห้า และ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรไทยค่ะ จะเป็นกลุ่ม Silver Generation ในปี สองพันสามสิบ โดยนิยามคำว่า Silver Generation นะคะ Silver มาจากเส้นผมที่เริ่มเป็นสีเทานั่นแหละค่ะ ก็คือกลุ่มที่มีอายุ ห้าสิบ บวกขึ้นไป ซึ่งเขาจะมีไลฟ์สไตล์ character และก็ความสนใจแตกต่างจากเมื่อก่อน มีความคิดที่ทันสมัยนะคะ ใช้ชีวิตอยู่บนโลกสังคมออนไลน์ แล้วก็ติดตามเทรนด์เรื่องดิจิทัล เทรนด์สังคมใหม่ๆ ดูแลตัวเองเป็นอย่างดีนะคะ และการเรียนรู้พัฒนา และก็ต่อยอดทักษะต่างๆนะคะ เรียกเป็นคำไทยเท่ๆว่าผู้บริโภครุ่นใหญ่วัยมั่งคั่ง โดยกลุ่มนี้นะคะจะสนใจสินค้าสุขภาพเป็นอันดับต้นๆ ยกตัวอย่างเช่น วิตามิน supplement ต่างๆ หรือว่าอาหารที่เกี่ยวกับเรื่องการบำรุงสุขภาพร่างกายของเขาค่ะ และอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ ธุรกิจเกี่ยวเรื่อง wealth หรือการวางแผนการเงินกลุ่มนี้ก็สนใจนะคะ ธุรกิจท่องเที่ยวการให้รางวัลชีวิตตัวเอง กลุ่มนี้เนี่ยชอบมากๆเลยค่ะ และที่สำคัญค่ะ เขากระเป๋าหนักกันมากๆ ลองจับตาดูกลุ่มนี้ดูดีๆนะคะ ส่วน Insight ของ Gen Z นะคะอันนี้น่าสนใจ มากๆ เน้นความสัมพันธ์แบบไม่ผูกมัดกับอะไรเลย ไม่ว่าจะเป็นการงาน ความสัมพันธ์ เรื่องบ้าน เรื่องรถทุกอย่างคือไม่เน้นการเป็นเจ้าของอะและเขานะคะก็ยังมีการวิตกกังวลเรื่องต่างๆเนี่ยค่อนข้างสูงค่ะ มีศัพท์ใหม่นะคะสำหรับเจนนี้เกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์นั่นก็คือ situationship ค่ะ เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่เน้นผูกมัดเท่าไหร่นะคะ ใช้ text ในการเชื่อมโยงความสัมพันธ์สื่อสาร chit chat กันไป และถ้าเกิดแบรนด์ไหนนะคะโฟกัสการตลาดไปที่ Gen Z ลองบอกเขาดูนะคะว่าลองได้แบบไม่ผูกมัดยกตัวอย่างเช่นโมเดล Subscription ต่างๆ เขาจะทำให้การลองใช้เป็นเรื่องง่าย ยกเลิกได้ตลอดเวลาไม่มีข้อผูกมัดค่ะ และตอนนี้นะคะ หมดยุคที่ใช้คำว่าเดินตามผู้ใหญ่หมาไม่กัดแล้วค่ะ เนื่องจากว่า Gen Alpha เนี่ยมาแรงมาก เพราะเขามีอิทธิพลนะทั้งในครอบครัวและก็ในโซเชียลมีเดียด้วย จะเห็นได้จากการรีวิวเกมนะคะหรือของเล่นบนแพลตฟอร์มดิจิตอลเนี่ยกลุ่มผู้ที่รีวิวส่วนใหญ่ก็เป็น Gen Alpha ทั้งนั้นค่ะ เป็นกลุ่มที่มีอิทธิพลต่อครอบครัวมากๆค่ะ โดยพ่อแม่จะเชื่อสิ่งที่ลูกเนี่ยศึกษามาแล้วจากโลกออนไลน์ เทรนด์ที่ สอง นะคะจะต้องทำโซเชียลมีเดียให้เป็น High Engagement ค่ะ วิวดี ขายได้ เม้นกระหน่ำและแชร์จนเป็นไวรัล ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่แบรนด์ควรจะโฟกัสอย่างจริงจังนะในปี สองพันยี่สิบห้า เพราะยุคนี้นะคะคอนเทนต์เยอะมาก ครีเอเตอร์ที่มี follower เยอะๆ ก็มีมากขึ้นเรื่อยๆ ค่ะ แต่ถ้าเราลองสังเกตดูดีๆ จะมีแค่ไม่กี่คนค่ะ ที่สามารถทำ high engagement ได้จริง ๆ ค่ะ ซึ่งจากข้อมูลงาน Secret Sauce Summit ของปี สองพันยี่สิบสี่ เขาก็ได้บอกว่าให้ใช้ทฤษฎี Pareto Principle นั่นก็คือกฎ แปดสิบ ยี่สิบ นั่นเอง คือการทำน้อยให้ได้มากนะคะ ใส่ความพยายามลงไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่สามารถสร้างผลลัพธ์ได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นไอ้ตรง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่บอกมันควรจะเป็นเรื่อง creativity ที่เราจะต้องโฟกัสเข้าไป งั้นถ้าเกิดเราทำได้ดีก็จะเกิดเป็น share of voice ขึ้นมาได้ค่ะ ซึ่งวิธีการนะคะก็อาจจะเริ่มจากการปล่อย teaser ค่ะ แล้วก็ไปดูธรรมชาติของแต่ละแพลตฟอร์ม ยกตัวอย่างเช่น TikTok แล้วก็เน้นภาพ real ๆ ออกมา และหาวิธีสร้าง high performing content นะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากแบรนด์สร้างเอง หรือว่าการร่วมงานกับครีเอเตอร์อื่น ๆ ค่ะ และอย่าลืมใช้ Data Driven นะคะ เพื่อทำความเข้าใจกลุ่มลูกค้าของเราค่ะ ฟังดูเหมือนยากใช่ไหมคะ แต่จริง ๆ แล้วข้อมูลพวกเนี้ยมีอยู่ในหลังบ้านของทุก ๆ แพลตฟอร์มเลย ซึ่งคนส่วนใหญ่เนี่ยไม่ค่อยเข้าไปดูค่ะ อีกหนึ่งแนวคิดนะคะที่จะทำให้คอนเทนต์เนี่ยได้ engagement ที่ดีประกอบด้วย repetition การทำให้กลุ่มเป้าหมายเห็นบ่อยๆนะคะ เพื่อสร้างความจดจำหรือเรียกว่าหลอนเลยก็ว่าได้ค่ะ ข้อต่อมานะคะ emotional resonance นะคะ นั่นก็คือการสร้างความรู้สึกหรือการสร้างอารมณ์เชิงลึกให้กับกลุ่มเป้าหมายค่ะ ข้อนี้ถ้าทำได้ดีนะคะ จะมีคนมาคอมเมนต์เพียบเลยค่ะ และสุดท้ายค่ะคือการสร้างสิ่งใหม่ขึ้นมาในอุตสาหกรรมนั้นๆ หรือคอนเทนต์ที่ไม่เคยมีคนคิดมาก่อนค่ะ เทรนด์ที่ สาม นะคะทำให้เราเข้าใกล้คำว่า เอ ไอ จะครองโลกเข้าไปอีกค่ะ นั่นก็คือการใช้ Agentic เอ ไอ ก่อนหน้านี้นะคะ เราจะเห็นหลาย ๆ แบรนด์เนี่ยเอา เอ ไอ มาช่วยทุ่นแรงไม่ว่าจะเป็นการทำคอนเทนต์ การทำ marketing การวิเคราะห์ข้อมูลต่าง ๆ แต่ตอนนี้บอกเลยค่ะว่า เอ ไอ ทำถึงกว่าเดิมเยอะมาก นั่นคือ Agentic เอ ไอ หรือการทำงานอัตโนมัติของปัญญาประดิษฐ์ ก็คือการที่เราเนี่ยป้อนคำสั่งไป เขาจะให้คำตอบมามากกว่าคำถามที่เราถามไปจ้า My God และข้อมูลยังเชื่อมต่อวิธีการคิดแล้วก็การตลาดของส่วนอื่นๆ เรียกว่าแบบครบลูปอัตโนมัติเลยค่ะ เช่นเมื่อป้อนโจทย์เข้าไปนะคะ เอ ไอ เนี่ยจะทำการจำลองกลุ่มเป้าหมาย แล้วก็วิเคราะห์เบื้องต้นให้ด้วย กลยุทธ์ราคาก็มาค่ะ แล้วแนะนำไปถึงการเปิดตัวสินค้าว่าเราจะต้องทำยังไง ทั้งหมดนี้นะคะเกิดขึ้นจากการแค่ป้อนคำสั่งไปแค่คำสั่งเดียวค่ะ และถ้าเกิดใครเพิ่งเคยได้ยินคำนี้ครั้งแรกไปศึกษาด่วนค่ะ เพราะอาจจะช่วยแบรนด์คุณลดต้นทุนได้เยอะเลยค่ะ ตรงนี้นี่เขาออกมาเพื่อช่วยให้กับคนที่ไม่รู้ว่าจะสั่งคำสั่งอะไร ไม่รู้จะถามคำถามอะไรกับ เอ ไอ เพราะฉะนั้น เอ ไอ บอกและคิดให้เผื่อทั้งหมดเลยจ้า เทรนด์ที่ สี่ นะคะ การดูแลสิ่งแวดล้อมได้ไปต่อค่ะ จากการสำรวจพบว่า เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของคนไทยมีพฤติกรรมรักสิ่งแวดล้อมมากขึ้น เช่นการลดใช้ถุงพลาสติกต่างๆ แล้วก็การแยกขยะ แต่ติดอยู่เรื่องเดียวราคาค่ะ เรียกว่าสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆ บวกไปแบบจะ crazy โอ้แม่ลมจะใส่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องบ้านพลังงานแสงอาทิตย์ หรือว่าอาหารสุขภาพ แทนที่จะราคาถูกลง โอ้โห ราคาสูงขึ้นค่ะ แบบนี้ก็ไม่ต่างจากการทำสินค้าฟอกเขียวเพื่อมาอัพราคานะคะ ซึ่งถ้าเกิดแบรนด์ส่วนใหญ่นะคะ หันมาทำสินค้าที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม แล้วอัพราคาแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ลูกค้าเนี่ยจะหันมาซื้อของเราเนี่ยมากขึ้นได้ ซึ่ง sustainability marketing นะคะ จะช่วยสร้างความแตกต่างให้กับแบรนด์ของเราค่ะ ลูกค้าเนี่ยได้อุดหนุนแบรนด์เรา และเขาก็รู้สึกว่าเขาเนี่ยได้ช่วยเหลือสิ่งแวดล้อมด้วย ตรงนี้จะช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนให้กับลูกค้าด้วย แต่สำคัญมากๆนะคะ เวลาเราทำ marketing ตรงเนี้ยต้องสื่อสารออกไปให้เข้าถึงลูกค้าค่ะ ซึ่งเวลาแบรนด์ใหญ่เขาสื่อสารนะคะ เราก็จะเห็นว่าเป็นภาพใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นการลดการปล่อยคาร์บอน หรือการใช้วัสดุรีไซเคิล แต่ถ้าเราเป็นแบรนด์เล็กเราก็สื่อสารเรื่องเล็กๆ น้อยๆก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการใช้พลาสติกต่างๆ ที่น้อยลงค่ะ เทรนด์สุดท้ายนั่นก็คือ vibration marketing สมัยก่อน ถ้าเราอยากจะขายสินค้าหรือบริการใดๆค่ะ เราก็จะต้องออกมาให้ความรู้เป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านนั้นๆ เราถึงจะขายดี เช่นขายไวน์ก็ต้องออกมาให้ความรู้ในการเลือกไวน์ การหมักองุ่นพันธุ์องุ่น แต่ปัจจุบันคอนเทนต์แบบเนี้ยมันเกลื่อนค่ะ มันเยอะมากๆ ก็ทำให้คนดูน้อยลงค่ะ แต่ในทางกลับกันนะคะ ปัจจุบันคนชอบดูอะไรที่มันใจฟู ตื้นตัน การออกไปช่วยเหลือคนอื่น การแจกเงินของพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ หรือน้องหมูเด้งนะคะ ที่ใครดูแล้วก็จะต้องยิ้มออกมาค่ะ คอนเทนต์ที่มี high vibration ดูแล้วมีความสุขค่ะ ซึ่งถ้า เอส เอ็ม อี กำลังมองหาคาแรคเตอร์ของการทำคอนเทนต์อยู่ อย่าลืมเอาวิธีคิดนี้ไปใช้นะคะ จากผลสำรวจเขาพบว่าคนไทยชอบดูคอนเทนต์แนวตลก หรืออะไรที่เป็นไวรัลหรือเป็นมีมขำๆอะค่ะมาเป็นอันดับ สอง ส่วนอันดับ หนึ่ง คนไทยชอบดู เอ็ม วี ค่ะ เข้าข่ายการดูเพื่อคลายเครียดนะคะ แล้วก็สร้าง high vibration เช่นกันค่ะ ซึ่งเทรนด์ที่โซอี้พูดมาทั้งหมด อยากให้ทุกคนเอาไปปรับใช้ก่อนใครเลยค่ะ เพราะถ้าเกิดใช้ก่อนเป็นผู้นำก่อนก็มียอดขายเข้ามาก่อนค่ะ โซอี้ Digital Shortcut พูดเรื่องการตลาดออนไลน์ทางลัดทุก อี พี ค่ะ